สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 24 กันยายนนะคะ คุณได้ราชินีถือเหรียญ ส่วนเขาได้เด็กถือเหรียญนะคะ วันนี้พลังงานดีทั้งคู่นะคะ เรื่องการงานการเงินเนี่ยจะราบรื่นดีนะคะแล้วก็เรื่องของความรักก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ มีความมั่นคง มีความจริงใจต่อกันนะคะ แก้ไขปัญหาได้ แฟนได้เด็กถือเหรียญก็อาจจะมีโชคลาภด้วยนะคะ การงานการเงินก็ราบรื่นอย่างที่บอก แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามีปัญหากันน่าจะมีการหันหน้าเข้าหากันนะคะ การง้อกัน อาจจะเป็นฝ่ายแฟนน่ะที่เป็นฝ่ายกลับมาง้อนะคะ มี calling in your soulmate แล้วก็ dare something better การส่งพลังงานบวกถึงกัน มันจะยิ่งทำให้คุณรักกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปัญหาก็จะถูกแก้ไขได้ง่ายขึ้น สถานการณ์ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ คนโสดสนิทนะคะพลังงานดีนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่มีความเหมาะสมกับคุณนะ แต่ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆรักกันอะไรแบบนี้นะ ยังไงก็อย่าปิดโอกาสตัวเองนะคะ